สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็เป็นการ เล่าเรื่องหนังสือนะฮะที่เกี่ยวกับ ธรรมะ ซึ่ง ช่วงนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นธรรมะ ผสม ฟิสิกส์ดาราศาสตร์นะฮะ ถามว่าเอ๊ะเข้ากันได้เหรอจำเป็นเหรออะไรเงี้ยก็พูดไปเยอะแล้วนะ ผมคงไม่ไม่พูดซ้ำละ นะวันนี้เข้าประเด็นเลยเพราะว่า วันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจอ่ะก็คือว่าอย่างที่ผมบอกผมพยายามบอกบ่อยๆว่า นักการศาสนาพุทธในปัจจุบันเนี่ยบางส่วนเนี่ย พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> กลัวว่าวิทยาศาสตร์จะไม่รองรับหรืออย่างไรเอาอย่างนี้วันนี้ผมจะมาบอกว่า เรื่องโลกนี้โลกหน้าเรื่องนรกสวรรค์เนี่ย สามารถที่จะใช้ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอธิบายได้ นะเอางี้ดีกว่านะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง สสารที่ซ่อนเร้นนะฮะ ถ้าฟังผมไปเรื่อยๆอย่างน้อยแล้วเปิดใจฟังก่อนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย พูดในมุมมองของผู้ศาสนาหรือพูดในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยคือแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะฮะ อ่ะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ดูตาม ในหนังสือเลยก็ได้นะฮะ หนังสือนี้จาก หนังสือชื่อพุทธจักรวาลนะครับสสารที่ซ่อนเร้นนะฮะ บทนี้เนี่ยผมก็เริ่มด้วย การโค้ดคำในพระไตรปิฎกนะในปายาสิ ราชัญญสูตรส่วนหนึ่งเนี่ย นะ ที่ มีคำกล่าวว่า โลกหน้าบุคคลจะพึงเห็นเหมือนดังที่บพิตรทรงทราบด้วยมังสะจักสุนี้หาไม่ได้คือหมายความว่าในโค้ด ข้อความเนี่ยหมายความว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริงแต่เห็นด้วยมังสะจักสุเนี่ยไม่ได้หรอก นะอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนที่แล้วก็คือว่าด้วยสายตาของมนุษย์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมองเห็นแค่ขอบเขตขอบเขตเดียวนะ ที่แสงสว่างส่องเข้ามาเนี่ยที่เขาเรียกว่า visible light คือในช่วงที่สายตามนุษย์มองเห็นเนี่ย เป็นช่วงคลื่นนิดเดียวนะนอกนั้นเนี่ยอีกมีอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีนะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งในพระไตรปิฎกก็บอกชัดเจนเลย นะมีแต่ว่ามังสักจักสุปกติ ไม่เห็นหรอกนะ หรือ หูคลื่นเสียงปกติไม่ได้ยินนะแต่มีอยู่นะครับการ ที่จะ พิสูจน์ก็เป็นไปได้สองแบบก็คือ ฝึกฝน จิตใจตามหลักพุทธศาสนา หรือตามหลักของ เอ่อ สมาธิทั่วไปก็พอจะได้นะไม่ใช่พุทธศาสนาอย่างเดียวนะครับ หรือก็ลองตายดู <laughs> ก็สองอย่าง นะฮะฝึกฝนเพื่อฝึกฝนเพื่อขยายขอบเขตการมองเห็นขยายขอบเขตการได้ยินหรือไม่ก็ลองตายดูนะก็สองอย่างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นักฟิสิกส์ อันนี้เป็นกระแสหลักเลยนะฮะ ในเอกภพเนี่ยนักฟิสิกส์กำลังงุนงงสงสัยมากเลยเพราะว่า เมื่อ พิจารณาจากหลักฐานเชิงประจักษ์คือทาง ทางกล้องโทรทัศน์หรืออะไรก็ตามนะฮะ แล้วก็คำนวณดูแล้วเนี่ยเขาพบว่าสสารที่เรารู้จักกันเนี่ยคือคนสัตว์สิ่งของเนี่ย มันน้อยมากเลยในเอกภพเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณ นะ เอาคร่าวๆนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เท่านั้นเอง นะสสารที่เรามองเห็นนะฮะนอกนั้นเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะแต่ว่ามันต้องมีอยู่ไม่งั้นเอกภพมันจะคงตัวอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอันนี้ชัดเจนนะนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จะบอกประมาณนี้ทุกคนนะฮะ อีกสองอันเขาเรียก อันหนึ่งว่า dark matter นะฮะหรือ ก็คือภาษาไทยคือสสารมืดนะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเอกภพ สสารมืดนี่คือมันที่เขาเรียกว่าสสารมืดเนี่ยหมายความว่าคลื่นแสงเนี่ยมัน มันไม่สามารถจะมองเห็นได้ นะมาอีกแล้วนะคลื่นแสงไม่สามารถมองเห็นได้นะประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียก dark energy นะ dark energy คือพลังงานมืดนะที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยเอกภพมันขยายตัวอย่างมีความเร่ง เหมือนรถที่วิ่ง ไม่ได้วิ่งคงที่เลยนะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆนะอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขายังตอบกันไม่ได้จนถึงบัดนี้นะยังตอบไม่ได้เลยว่า dark matter คืออะไร dark energy คืออะไรแต่ว่ามันผลมาจาก ข้อเท็จจริงที่ได้จากการ สังเกตการแล้วก็คำนวณนะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ สสารมืดเนี่ยนะสสารมืดเนี่ย มันถ้ามุมมองในมุมมองของกาแล็กซี่เนี่ย ปรากฏว่าในแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยนักฟิสิกส์บอกว่า ถ้ากาแล็กซี่นั้นยังคงตัวอยู่ได้เนี่ยเหมือนเช่นเรานึกภาพ ดาราจักรนะ จักรวาละเนี่ย ที่มันยังคงตัวเป็นรูปจักรอยู่ได้เนี่ย สสารมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยหรือคนสัตว์สิ่งของเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ้ามีเท่านี้มันไม่สามารถที่จะทำให้สสารในกาแล็กซี่เนี่ยมันยังคงรูปอยู่ได้ นะเพราะว่าสสารอย่างที่มองเห็นเนี่ย มันมีประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่มันยังคงอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องมีอีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วเขาก็มีการคำนวณว่า ไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะสสารมืดเขามันมองไม่เห็นอะ คือคลื่นแสงในไม่ว่าช่วงไหนก็ตามนะอินฟราเรดอัลตราไวโอเลต ไมโครเวฟหรือว่าอะไรก็ตามนะหรือแม้แต่ช่วงแสงที่ ตามองเห็นเนี่ยมันจับมันไม่ได้อะแต่การคำนวณบอกว่ามันต้องมีอยู่ถ้ามันไม่มีอยู่ในกาแล็กซี่มันคง ไม่ได้เพราะว่าสสาร ทำให้เกิดมวลใช่ไหมที่มันยึดเกาะอยู่ได้เนี่ยมวลมันต้องมากกว่า ที่มองเห็นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเขาก็บอกว่ามันตรงนี้สำคัญนะ เขาบอกว่ามันอยู่ล้อมรอบกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่อยู่ในรูปของฮาโลหรือว่าทรงกลุด นะ อันนี้น่าสนใจมากนะเนี่ยเนี่ยเป็นรูปนี้นะฮะ เนี่ย ตรงกลางนี่คือ รูปตัดของกาแล็กซี่นะ สมมติว่าเป็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะก็ประมาณนี้นะครับรูปตัดของกาแล็กซี่แล้วก็ตัวขมุกขมัวเนี่ย เป็นสัญลักษณ์นะจริงๆแล้วมันมองไม่เห็นแบบนี้หรอกแต่ว่าทำให้รู้ว่ามันมีสสารอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ล้อมรอบกาแล็กซี่ตัวเนี้ย นะล้อมรอบแต่ละกาแล็กซี่เนี่ย อีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะ เขาไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขาเลยเรียกว่าสสารมืด คือมันมองไม่เห็นอะนะมันมองไม่เห็นด้วยคลื่นแสงนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะน่าสนใจมาก นะครับสรุปก็คือว่า สสารในแต่ละกาแล็กซี่นะฮะ ที่มองเห็นเนี่ยโทนสัตว์สิ่งของมีอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้นัก ฟิสิกส์เนี่ยดาราศาสตร์เนี่ยเขาก็พยายามค้นหากันจนอยู่ปัจจุบันนะเขาพยายามสรุปออกมาเนี่ยมันสรุปออกมาได้ประมาณ สามสี่ ข้อว่าสสารมืดนี้ควรเป็นอะไรนะฮะ ข้อแรกเขาบอกว่า มันอาจจะเป็นสสารที่มีความสว่างในตัวเองน้อยมากๆอันนี้น่าสนใจนะลองลองติดตามนะ มันอาจจะมีความสว่างแหละแต่มันจับไม่ค่อยได้อะมันน้อยมากเลยอะคือบางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็นนะประมาณนี้นะ นะข้อหนึ่งนะ ข้อสอง หรือมันอาจจะเป็นสสารแบบใหม่เลย นะฮะ ที่ที่ เราไม่รู้จักจนถึงปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้จักมันนะ อะไรก็ไม่รู้นะ นะหรือ เป็นสสารที่ประกอบด้วยอนุภาคนิวตริโน นิวตริโนเนี่ย ภาษาอังกฤษบางทีเรียกว่า ghost particle นะเขาเรียกอนุภาคผี <laughs> ไอ้นี้ก็ยิ่งน่าสนใจนะทำไมถึงเรียกอนุภาคผีนะมันเป็นอนุภาคที่มีมวลน้อยมากแล้วมันสามารถเคลื่อนที่ผ่าน อะไรก็ได้ทะลุไปเลยนะทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งของกำแพงนะ นะครับ ส่วนศัพท์เนี่ย ผมจะข้ามนะในการพูดนะ อย่างแรก แสงสว่างน้อยมากๆนะอย่างสองอะไรก็ไม่รู้อาจจะไม่จับแสงสว่างเลยนะสสารนี้อย่างสามเป็นอนุภาคผีนะนิวตริโนความเร็วนี่ แทบจะเร็วเท่ากับแสงนะ หรือ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะข้อสี่นะฮะ ทฤษฎีล่าสุดนะปัจจุบันที่หนังมาอีกแล้ว Interstellar เอามาใช้นะที่เขาเรียกว่า brane คู่ขนานนะฮะ มี นักฟิสิกส์ท่านหนึ่งเขียนหนังสือนะชื่อมิชิโอคากุเขียนอธิบายไว้นะผมอยากจะอ่านตรงนี้นิดนึงนะ คือเขาเรียกว่ามันมีทฤษฎี membrane เป็นเอกภพคู่ขนานคราวที่แล้วก็พูดแล้วนะ ขอย้ำอีกทีเขาบอกว่า membrane น่าใช่เหตุผลที่พอรับฟังได้ในทางทฤษฎีในคำตอบของปริศนาเรื่องสสารมืด ลองจินตนาการว่ามีโลกคู่ขนานลอยตัวอยู่เหนือเอกภพของเราขึ้นไป นะเพียงเล็กน้อย กาแล็กซี่ใดๆก็ตามที่อยู่ในเอกภพคู่ขนานนั้นจะมองไม่เห็น นะสำหรับเราสำหรับเรา แต่เนื่องจากความโน้มถ่วงนั้นมีต้นเหตุมาจากการโค้งตัวของไฮเปอร์สเปซแรงโน้มถ่วงจึงกระโดดข้ามระหว่างเอกภพได้ นะไปที่ เอกภพคู่ขนานนั้นนะฮะ กาแล็กซี่ขนาดใหญ่ใดๆก็ตามในเอกภพคู่ขนานนั้นจะถูกดึงดูดข้ามไฮเปอร์สเปซโดยกาแล็กซี่ในเอกภพของเราดังนั้น เมื่อเราตรวจวัดคุณสมบัติต่างๆของกาแล็กซี่ของเราก็จะพบว่าแรงดึงดูดโน้มถ่วงของมันมีค่ามากกว่าที่มาได้จากกฎของนิวตันเขาเรียกว่า เอ่อ เป็น เอกภพคู่ขนานที่ไม่ปกติคนไม่สามารถจะกระโดดไปได้แต่ว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันรั่วไปได้นะ เมื่อเราตรวจวัดคุณสมบัติต่างๆของกาแล็กซี่ของเราก็จะพบว่าแรงดึงดูดโน้มถ่วงของมันมีค่ามากกว่าที่มาได้จากกฎของนิวตันนะฮะ เพราะว่ามีอีกกาแล็กซี่หนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังกาแล็กซี่ของเราลอยตัวอยู่ใน brane ที่อยู่ใกล้ๆกัน กาแล็กซี่ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังกาแล็กซี่ของเรานี้จะมองไม่เห็นตัวโดยสิ้นเชิง ลอยตัวอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะ แต่มันทำให้ปรากฏเห็นเป็นทรงกลด ล้อมรอบกาแล็กซี่ของเรา ซึ่งประกอบด้วยมวลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้น สสารมืดจึงอาจมีสาเหตุมาจากการมีตัวตน อยู่ของเอกภพคู่ขนาน นะ อันนี้พูดโดยนักฟิสิกส์นะฮะ <laughs> ซึ่งถ้าเป็น คนที่เรียนทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะถ้าเป็นหลวงตาตามวัดต่างๆนะไม่ ไม่ใช่นักวิชาการใหม่ๆนักปรัชญาใหม่ๆในเมืองหลวงเนี่ยนะซึ่งค่อนข้างจะ ปฏิเสธเรื่องนี้นะ หลวงตาบอกโอ้โอ้เห็นไหมเนี่ยเรื่องปกติเลยนะเรื่องภพซ้อนภพมิติซ้อนมิติเนี่ยนะทางพุทธศาสนาพูดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยทำไปทำมาพูดเรื่องเดียวกันเลยนะฮะ อ่ะข้อห้าอาจจะสสารมืดไม่มีอยู่จริงแต่ว่าข้อนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ไม่ค่อย ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่นะยอมรับว่ามีมากกว่า นะฮะ อันนี้เป็นมุมมองของนักฟิสิกส์นะฮะทีนี้ ลองมุมมองของผู้ศาสนาบ้างนะฮะ อย่างเราเนี่ยเราเราคุ้นมากเลยอะบอกว่ามิติซ้อนมิติเลยนะนรกสวรรค์นะเทวดาเนี่ยเราเราคุ้นมากเลยคือยังตัดความว่ามีจริงไหมมีจริงออกไปก่อนนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยรู้เข้าใจมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะนรกสวรรค์สวรรค์สวรรค์มีหกชั้นนะไม่ใช่เจ็ดชั้นนะ สอนชั้นจาตุมหาราชิกานะ ดาวดึงยามาอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากสี่ข้อข้างบนเนี่ยตัดข้อห้าไปนะ จะเห็นได้ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะพูดถึง ชีวิตอีกมิติหนึ่งอะที่บางทีเราก็เห็นบางทีเราก็ไม่เห็นนะ นะ ที่เราเรียกบางทีเราเรียกว่าผีอะรวมๆนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่นะเป็นสสารมืดก็คือกลุ่มหนึ่งที่มันเป็นสสารที่บางทีมันก็ แสงก็มองเห็นได้ นะคือบางทีมันก็เปล่งแสงออกมาบางทีก็ไม่เห็นนะ ซึ่งอยู่อยู่ในกลุ่มประเภท พวกเปรตนะหรือว่าสวรรค์ก็อยู่ชั้นที่อยู่ชั้นเดียวกับมนุษย์คือจาตุมหาราชิกาหรือว่าดาวดึงส์เต็มที่นะ เพราะว่าในคัมภีร์บอกว่าสวรรค์สองชั้นนี้เนี่ยแสงสว่างยังส่องไปถึง แต่ที่เราไม่เห็นผมก็ตีความว่าเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยส่องไปถึงเนี่ยแต่มันอยู่คนละคลื่นกับสายตามองเห็นบางครั้งเท่านั้นที่มันมาอาจจะ ปรับเข้าหากันได้นะโดยการขยายขอบเขตของมนุษย์หรือว่าเขาอยากให้เรามองเห็นนะ เป็นพวกเปรตหรือว่าสวรรค์ชั้นต้นๆนะครับ หรือถ้าในมุมมองของสสารที่ต่างออกไปเลยก็ อาจจะเป็นพวกนรกชาวนรกหรือชาวสวรรค์ ชั้นอื่นนะซึ่งแสงสว่างส่องไปไม่เห็นตั้งแต่ยามาเป็นต้นไปยามาดุสิต นิมมารณีดีนะปรินิมิตวสวัตตีอะไรพวกนี้นรกนรกมีแปดชั้นนะก็เป็นไปได้หรือไม่นะ แต่ว่าเนี่ยถ้าไปพูดให้หลวงตาฟังคำเมื่อกี้ที่มิโชคากุพูดเนี่ยหลวงตาเชื่อเลยจะบอกว่าก็นี่ไงพวกชาวสวรรค์นรกนะแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ แล้วก็เนี่ยอย่างข้อสี่ที่มิโชคากุบอกเนี่ยก็คือเรื่องของมิติคู่ขนานเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเลยลองสรุปดูนะ เพราะว่าในมุมมองทางพุทธศาสนาเนี่ยมนุษย์เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั้นแล้วอยู่ในกามภพใช่ไหมมีกามภพแล้วมีรูปภพมีอรูปภพนะฮะผมลองสรุปดูแล้วลองเซตเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะฮะ ในหนังสือก็จะเขียนไว้นะครับคือถ้า เราลองตีความว่าสสารมืดในมุมมองนักฟิสิกส์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ สิ่งมีชีวิตในมิติอื่นนะครับ ในมุมมองพุทธศาสนานี่มีสามภพนะ ในกามภพนะฮะเอาดูรูปภาพรวมก่อนนะสามภพ ภพแรกเนี่ยอรูปอรูปภพคือมีอรูปภพสี่ชั้น นะ รูปภพก็มีรูปภพ นะสิบหกชั้นนะส่วนกามภพเนี่ยก็มีเทวดาหก นะ หกชั้นมีมนุษย์มีสัตว์นะมีเปรตอสุรกายแล้วก็ชาวนรกแปดนะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสามสิบแปดนะ ทีนี้ ถ้าเราตีความว่า มนุษย์กับสัตว์เนี่ยเรามองเห็น มันก็จะเป็นสองในสามสิบแปดนะที่เหลือคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าถ้าเราเทียบอย่างนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าสสารปกติมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิ่งมีชีวิตที่ซ่อนเร้นอยู่เนี่ยสสารที่ซ่อนเร้นอยู่มีอยู่ เก้าสิบห้า นะฮะ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาเฉพาะกามภพ นะถ้าเราพิจารณาเฉพาะกามภพเนี่ย เทวดาหกมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกแปดรวมเป็นสิบแปด นะสิ่งที่เรามองเห็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานนี่มีสอง เป็นสองในสิบแปดนะ มันตีได้ว่าสิ่งมีชีวิตปกติมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนเร้นประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นตัวเลขไหมฮะ ในฟิสิกส์บอกว่า สสารปกติมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะฮะ สสารที่อะไรก็ไม่รู้มีมีอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลองเทียบเป็นตาราง ในทางวิทยาศาสตร์นะสสารปกตินะ ในแต่ละกาแล็กซี่นะซึ่งผมได้ตีความว่าแต่ละกาแล็กซี่ก็คือจักกะวาระก็คือหนึ่งจักกะวาระ หนึ่งจักรวาลหนึ่งสิ่งที่ผันไปประดุจจักรนะในแต่ละกาแล็กซี่นะฮะ มีสสารปกติอยู่วิทยาศาสตร์บอกว่าสิบสสารมืดอะไรก็ไม่รู้ เก้าสิบ นะฮะ ถ้าเราตีความรวมทุกภพเนี่ย ในทางพุทธศาสนาบอกว่าสสารปกติสัตว์ กับมนุษย์เนี่ยนะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สสารมืดมีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเฉพาะกามภพเท่านั้นเนี่ย นะ สสารปกติเนี่ยสิบเอ็ดนะสสารมืดเป็นแปดสิบเก้านี่แทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะ <laughs> นี่ทำเป็นเล่นไปนะนะฮะระหว่างสิบ เก้าสิบกับสิบเอ็ด แปดสิบเก้าเนี่ยจริงๆแล้วมันคือเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ ถ้าพิจารณาเฉพาะกามภพนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ในคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยอันนี้ขอย้ำนะไม่ใช่ เสริม อะไรคือไอ้คำว่าเสริมเติมแต่งเข้าไปในภายหลังเนี่ยมันต้องคุยกันนานนะอันนี้มันเป็นเรียกว่า opinion นะมันเป็นความเชื่อนะ แต่ถามว่ามีในพระไตรปิฎกหรือไม่ต้องบอกว่ามีในพระไตรปิฎกนะครับเรื่องนี้นะ กามภพรูปภพอรูปภพเนี่ยเราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะ นะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วบอกด้วยนะว่ากามภพเนี่ยรูปภพนี่อยู่สูงขึ้นไปเทวดานี่อยู่สูงขึ้นไปอรูปภพอยู่สูงขึ้นไปอีกนะนรกอยู่ต่ำลงไปนะมีสูงต่ำนะมีมิตินะฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นภาพของผู้ศาสนาจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันใกล้เคียงกับภาพของฟิสิกส์ใหม่ปัจจุบันมากนะฮะแล้วถ้าเราตีความว่าสิ่งที่นักฟิสิกส์มองเห็นเนี่ย สิบกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแค่เฉพาะกามภพเท่านั้นเนี่ย เราลองดูนะฮะมันเป็นอย่างนี้หรือไม่นะฮะ เราลองดูภาพนี้ใหม่นะที่เขาบอกว่าฮาโลเนี่ยนะ ฮาโลเนี่ยคือทรงกลดล้อมรอบกาแล็กซี่เนี่ยที่นักฟิสิกส์มองไม่เห็นนะแต่รู้ว่ามีอยู่นะ นะ กับผู้ศาพระพุทธศาสนาบอกว่า ในแต่ละจักรวาละเนี่ยนะ มันจะมีนรกอยู่ข้างใต้นะ กามภพนะเฉพาะกามภพนะแล้วมีสวรรค์ขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักฟิสิกส์มองไม่เห็นเนี่ย ทางผู้ศาสนาจะบอกว่ามันมีแบบนี้นะ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ นี่ นะฮะ ภาพที่นักฟิสิกส์มองไม่เห็นเนี่ยแต่พุทธศาสนาได้อธิบายไว้มีแบบนี้ อันนี้คือ จักรวาลนะฮะจักรวาละสิ่งที่ผันไปบนดุจจักรที่สายตามนุษย์มองเห็นก็คือสีขาวตัวนี้ ตรงกลางคือเขาสิเนรุนะไม่ใช่เขาพระสุเมนนะคำว่าเขาพระสุเมนมีปรากฏในคัมภีร์ฮินดูนะแต่ในพุทธเนี่ยใช้คำว่าสิเนรุนะฮะ เป็นขุนเขาที่สูงขึ้นไปและต่ำลงมาด้วยระยะทางที่เท่ากัน นะ มนุษย์อยู่ในระนาบของกาแล็กซี่นี้นะ จาตุมหาราชอยู่ในระนาบเดียวกันดาวดึงส์อยู่บนเขาสิเนรุนะ ถัดขึ้นไปเป็นยามานะเป็นชั้น เป็นดุสิตเป็นนิมมานารดีเป็นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับ ลงมาเนี่ยใต้เขาสิเนรุเป็น อ๋อแล้วก็ สัตว์นะมนุษย์ สัตติละฉานนะฮะอยู่ในระนาบเดียวกันมองเห็นได้แล้วก็เปรตอยู่ปะปนกันมีทั้งสวรรค์ชั้นจาตุแล้วก็มีเปรต นะใต้เขาสิเนรุเป็นที่อยู่ของอสูร นะถัดจากนั้นไปแปดชั้นเป็นนรกนะฮะ เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะเปอร์เซ็นต์ในทางพุทธศาสนารวมแล้วเนี่ยสิ่งที่มองเห็นนะนะก็คือสัตว์กับมนุษย์เนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนที่เหลือเนี่ย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกับสสารมืดกับสสารปกติใน ทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยสสารปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สสารมืด เป็นทรงกลมฮาโลอยู่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบ เก้าสิบ กับ สิบเอ็ด แปดสิบเก้า นะนี่มันเรื่องเดียวกันนะ <laughs> นะ อ่าโอเคนะครับ ผมคงไม่มีความสามารถในการฟันธงว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันจริงหรือไม่ ผมเพียงแต่ทำให้ดูนะ ใครจะบอกว่าจะจับแพะชนแกะ ก็เรื่องของท่านนะฮะ แต่ผมคงไม่ คือผมไม่ได้จับแพะ <laughs> ผม ผมจับข้อมูลมา มาเรียบเรียงกันนะฮะ เพราะนั้นจะมาบอกว่าผมจับแพะมาชนกับแกะไม่ได้ เพราะผมไม่ได้จับแพะกับจับแกะนะ ส่วนใครจะเห็นด้วยหรือไม่อะไรยังไง ก็ลองดูนะ อาจจะฟังเป็นว่า เฮ้ย ก็แปลกดีเหมือนกันนะ นะ มันแปลกมากไปหรือไม่ที่มันจะไม่จริงอ่ะนะ ในคำถามของผมนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ นรกสวรรค์เนี่ยนะฮะ มีจริงแหละนะครับ แล้วก็มีมากมายในพระไตรปิฎกด้วย เราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธเนี่ยนะ อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะใช้ หลักฐานทางฟิสิกส์นี่เองเนี่ยมาสนับสนุนเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ย อย่างน้อยผมก็อธิบายให้ดูแล้วเนี่ยว่าเป็นแบบเนี้ย นะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยล่ะนะ แต่ในคัมภีร์พุทธศาสนาบอกว่ามีอ่ะนะ เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเลี่ยงเลยนะในความเห็นของผมนะ พูดไปเลยนะฮะ ว่าคัมภีร์พุทธศาสนาบอกว่านรกสวรรค์นี่มีจริง เราจำเป็นต้องพูดด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไปต่อไม่ได้ สังสารวัฏไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ การบำเพ็ญบารมีเราพูดยังไง การบำเพ็ญบารมีข้ามภพข้ามชาติจะพูดยังไงนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องมีจริง สังสารวัฏมีจริง นรกสวรรค์มีจริงนะครับ พระเจ้าบิมพิสารท่านเป็นพระโสดาบัน ตายแล้วนะจริงๆแล้วต้องไปอยู่ชั้นดุสิต แต่ท่านชอบมาอยู่ชั้นจาตุเป็นยักษ์นะ ท่านก็มาอยู่ชั้นจาตุมหาราชนะ เพราะท่านยังไม่ได้บรรลุนิพพานนะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย เราจะอ้อมแอมอ้อมแอมมากเลยเหรอเรื่องพระเจ้าพิมพิสารนะ หรือว่าอนาถปิณฑกะเศรษฐี ซึ่งเป็นพระโสดาบันนะ หรือ จำชื่อไม่ได้นะ อุบาสิกานะครับ เยอะแยะมากมายนะ ที่เป็นพระโสดาบันที่ที่ยังไม่นิพพานนะ นะ ถ้าถ้าไม่พูดเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยไปไม่เป็นเลยนะ ก็ต้องพูดนะฮะ แล้วบอกเลยเนี่ยเนี่ยมียืนยันนะครับ เนี่ยหลักฐานทางฟิสิกส์ยืนยันแล้วด้วยนะฮะ เป็นสสารมืดนะฮะ แต่จริงๆคำว่ามืดอย่าไปซีเรียสมากนะ บางคนเนี่ยนักฟิสิกส์บางคน บอกว่าสสารมืดเนี่ยใช้คำนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นะ มันควรจะเรียกว่า transparent matter มากกว่า คือสสารที่มันมันโปร่งอ่ะ มันมองไม่เห็นนะ นะ มันไม่ได้มืด คือถ้ามืดมันเป็นสีดำนะ แต่อันนี้มันมันอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ยถ้าพูดอย่างนั้นยิ่งยิ่งยิ่งชัดใหญ่เลยนะ โอเคนะครับ นะ ไม่รู้เริ่มสนุกกันบ้างหรือยังนะฮะ อันเนี้ย คราวที่แล้วเนี่ย มิติที่ซ่อนเร้นพูดถึงมิติที่มากกว่าสี่มิติ นะ ก็คล้ายๆกับเป็นภูมิ เป็นที่อยู่ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มิติ มาวันนี้อ่ะขอโทษ เป็นภพนะ เป็นที่อยู่ของอะไรสักอย่างนะ มิตินะ มาวันนี้นะ ก็เหมือนกับ ว่าสสารต่างๆที่อยู่ในมิตินั้นนะ หรือภูมิชั้นของใจที่อยู่ในภพนั้นๆนะ นี่แทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะ นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สสารที่ซ่อนเร้นก็คงจะนำเสนอได้พอสมควรนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็เพิ่มเติมก็ลองไปอ่านในหนังสือ พุทธจักรวาลเพิ่มเติมนะครับตอนนี้น่าจะยังมีขายอยู่อย่างที่บอกนะฮะ ในตอนหน้าจะพูดถึงเรื่อง เอ่อเป็นเรื่องค่อนข้างจะเป็นปกิณกะแล้วนะการเดินทางที่เร็วกว่าแสงนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนักฟิสิกส์ก็พยายามคิดค้นกันอยู่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ก็มีความเป็นไปได้อยู่ในทางฟิสิกส์ส่วนในทางคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยพูดมาตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งไม่ขัดแย้งกับทฤษฎี ของไอน์สไตน์ด้วยส่วนเป็นอย่างไรก็พบกัน ในรายละเอียดคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ